ครับก็สวัสดีครับก็มาขอดูก็มาคุยกันนะในเรื่องของตัวอย่าง กราฟ VT สักตัวอย่าง นะครับ อันนี้บอกว่าจากรูปเนี่ยเป็นกราฟนะเป็นกราฟที่วัตถุนะเคลื่อนที่ตามแนวแกน x นะกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วนะครับอันนี้ต้องนักเรียนต้องไป ดูนิดนึงว่า ในกราฟเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ากราฟอะไรนะครับกราฟความสัมพันธ์นะระหว่างความเร็ว กับนะตัวเชื่อมอยู่นี้เวลา นะครับ นะความเร็วของวัตถุในแนวแกน x ส่วนนี้ก็เป็นส่วนขยายเฉยๆไม่มีอะไรนะก็วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรง โดยที่บอกเงื่อนไขเริ่มต้นมาด้วยว่าที่ t เท่ากับ0เนี่ยวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งเริ่มต้น x เท่ากับ0อันนี้ไว้สำหรับเวลาโจทย์หาตำแหน่งใดๆครับ นั้นก็หาการกระจัดมาก่อนแล้วก็นิยามของการกระจัดนะครับการกระจัด เดลต้า x เท่ากับ ตำแหน่งสุดท้าย x f ลบ xi ไว้สำหรับเวลาโจทย์หาตำแหน่งสุดท้ายนั้นเขาก็จะให้ตรงนี้มาครับ ให้ตรงนี้มา ส่วนการกระจัดตรงนี้ก็คือหาจากพื้นที่ใต้กราฟ vt ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ลองดูว่า จะมาหาอะไรบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้อันแรกเลยนะโจทย์สั่งให้หาความเร็วเฉลี่ยช่วง t เท่ากับ2ถึง t เท่ากับ14วินาที โอเค ข้อ A เลยครับ ข้อ A หาความเร็วเฉลี่ย นิยามของความเร็วเฉลี่ยก็ เท่ากับการกระจัดนะครับการกระจัด หารด้วยช่วงเวลา สำหรับกราฟ VT เนี่ยนะอันนี้ต้องนักเรียนต้องทำบ่อยๆทำเยอะๆแล้วมันจะจำได้นะครับ สำหรับกราฟ VT เนี่ยการกระจัดหาจากพื้นที่ใต้กราฟ หารด้วยช่วงเวลา นะ พื้นที่ใต้กราฟ VT เนาะ แล้วก็หารด้วยช่วงเวลา ซึ่ง โอเคช่วงเวลาตามที่โจทย์ให้มาก็คือวินาทีที่2ถึง14งั้นครูก็ใส่เลยครับตรงนี้เป็น 14สุดท้ายคือ14เริ่มต้นคือ2นะ2ถึง14ก็ เราก็มาดูนะตาม จาก เวลาเราหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเราก็จะดูว่า จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนนี่ครับจุดเริ่มต้นคือวินาทีที่2นะบอกแล้วว่าพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยจะปิดล้อมด้วย จุดเริ่มจุดจบนะจุดเริ่มจุดจบอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็เส้นกราฟนะเส้นกราฟก็คืออันนี้ เส้นกราฟ อันนี้นะครับ เส้นกราฟ แล้วก็แกนนอนนะครับแกนนอนก็คืออันนี้ แกนนอนก็คือนี้ เราก็จะเห็นพื้นที่นะเราก็เห็นพื้นที่2บริเวณขึ้นมานะครับก็คือบริเวณที่อยู่ข้างบนซึ่งเราเรียกว่าพื้นที่เหนือแกนเวลาเนี่ย ถือว่าพื้นที่ที่อยู่ข้างบนแล้วกันพื้นที่ตรงนี้จะเป็นบวกสำหรับการกระจัด แล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นลบนะครับ เราก็มามองรูปนี้มันเป็นมันยังเป็นรูป ที่เป็นรูปเหลี่ยมใดๆอยู่แล้วก็ขอมองในแนวนี้แล้วกันนะมองแนวนี้แล้วแบ่งพื้นที่ออกมานะกูก็จะมองตรงนี้รูปหนึ่งนะมองนี้รูปหนึ่ง นะรูปพื้นที่สีเขียว นะครับพื้นที่สีเขียวเนี่ย แล้วก็พื้นที่สีแดงนะครับพื้นที่สีแดงตรงนี้ นะพื้นที่สีแดงตรงนี้ ก็จะมองเป็นพื้นที่เพื่อง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สีม่วงแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีม่วง แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล โอเคมาดูตรงนี้ นะก็ เอาสีมาทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับเอาสีมาเขียน ให้มันง่าย พื้นที่ตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็นสีอะไรเนี่ยสี ออกสีน้ำเงินเนาะออกสีน้ำเงิน แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สีเหลืองแล้วกันนะครับน่าจะเห็นอยู่โอเคเห็นอยู่ เราก็จะได้แบ่งพื้นที่ออกมาเป็นอย่างนี้ ดังนั้น ก็ ง่ายๆนะเราก็คิดนะคิดพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น เศษ1/2ขอใช้ปากกาเนาะอันนี้ใช้สีมันจริงๆอยู่ว่ามันถ้ามันใช้เทอมที่เป็นสีเนี่ยใช้ปากกาที่เป็นสีเนี่ย มันก็จะเห็น มันก็จะเห็นความแตกต่างเห็นบริเวณชัดเจนเพียงแต่ว่า เขียนเนี่ยมันก็อาจจะติดไม่ค่อยดีอะไร นะครับ ลองดูโอเคพอได้ อันนี้นักเรียนก็ต้อง ไปดูนิดนึงนะเรื่องของ สูตรของพื้นที่นะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ก็ เศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน ดังนั้นตรงนี้ความยาวของเส้นนี้ก็คือ2เมตรต่อวินาทีเนาะ2เมตรต่อวินาที ขอใช้ปากกาดีกว่านะครับมันเขียนแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ2เมตรต่อวินาที นะ แล้วก็บวกกับส่วนนี้ก็คือเลข5อย่าไปนับช่องนะบางทีนับช่องพลาดได้ครับเจอโจทย์บางข้อเนี่ยช่องละ2 4 6อย่างเงี้ยอาจจะผิดพลาดได้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น5นะ บวก ด้วย5เมตรต่อวินาที คูณด้วยความสูง ความสูงก็คือเนี่ยนับตามเนี้ยเส้นสองเส้นขนานที่ห่างกันตรงนี้ก็จะเป็น2ไปถึง4ก็จะเป็น2หน่วยก็เป็นวินาทีนะครับ โอเคอันนี้ก็ลาก สั้นไปนิดนึงเมื่อกี้ ก็จะเป็นวินาที บวกกับ พื้นที่ส่วนนี้กว้างคูณยาว นะกว้างคูณยาวก็จะเป็น กว้างก็ ตรงนี้ก็เอาแนวสูงแล้วกันนะ5เมตรต่อวินาที5เมตรต่อวินาที คูณกับตรงนี้ก็4ไปถึง5นะครับ4ไปถึง5ก็เป็น1วินาที พื้นที่ตรงนี้อีก พื้นที่ตรงนี้อีก พื้นที่ตรงนี้ ก็จะเป็นบวก กับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2ลืมเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเนี่ยจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ยาวเท่ากับ5หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ก็ด้านนี้ขนานกันเนาะด้านนี้ ก็จะเป็น0ไปถึง2ก็เป็น2เมตรต่อวินาที บวก2เมตรต่อวินาที คูณด้วยความสูงความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือจาก ตรงนี้คือเลข5เนาะมาถึงเลข9ตรงนี้ก็จะเป็น4วินาที โอเคมันยาวถ้าเกิดว่านักเรียนไปเจอสถานการณ์จริงๆนะครับมันยาวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนักเรียนก็ บรรทัดต่อไปก็ล่นเข้ามานะอย่าให้ตรงกันเนี่ยขยับเข้ามาอีกนิดนึงแล้วก็ใส่ออเปอเรเตอร์ใส่เครื่องหมายนะ ว่ามันบวกกันอยู่กับบรรทัดข้างบนก็ใส่อย่างนี้เลย นะครับ ก็ใส่ ส่วนข้างล่างก็โอเคตรงนี้ก็เป็น14วินาทีลบ2วินาทีเหมือนเดิมได้ตรงนี้นะครับมันก็เป็นการบวกเศษส่วน2เทอมนั่นเอง นะพื้นที่ตรงนี้มั่ง พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้เศษ1ส่วน2คูณสูง สูงก็คือ2นะ2เมตรต่อวินาที ฐานก็คือเลข9ไปถึงเลข10ก็คือ1วินาที ก็ ต่อไปก็พื้นที่ข้างล่าง พื้นที่ส่วนนี้ก็จะติดลบนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะติดลบ อันนี้ก็อาจจะ ขึ้นในจอไม่หมดเนาะ อ๋อตรงนี้ครูผิดอยู่นิดนึงนักเรียนครับ ขอ ตรงนี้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 มันยังเป็นรูป เหลี่ยมใดๆอยู่ก็ต้องไปแบ่งตรงนี้อีกทีนะพื้นที่ตรงนี้อีกทีนึง นะก็ขอใช้เป็นสีแดงไขว้แล้วกัน ให้เป็นพื้นที่ที่แตกต่าง ตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลบลบเศษ1ส่วน2เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมเห็นชัด คูณสูงนะอันนี้เราก็ไม่ต้องใส่ลบ4นะครับไม่ต้องใส่ลบ4ใส่เป็นขนาดไปเลยเป็นเลข4แล้วเราเอาลบมาไว้ข้างหน้า4เมตรต่อวินาที แล้วก็10ไปถึง12ก็คือ2วินาที เศษ1ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าพื้นที่นะขอโทษทีพื้นที่ ที่อยู่ข้างบนเป็นบวกพื้นที่ที่อยู่ข้างล่างเป็นลบก็เลยใส่เครื่องหมายลบไว้ตรงนี้ ก็ลบเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานรูปนี้นะครับ รูปสีน้ำเงินตรงนี้ ตรงนี้เส้นนี้ยาวเท่ากับ4หน่วยหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีหน่วยก็ดูตรงนี้เลย4เมตรต่อวินาที นะก็จะเป็น4เมตรต่อวินาที บวกกับด้านขนานอีกด้านก็คือด้านนี้ จากเลข0นะครับจนไปถึงเลข6ก็คือความยาวเท่ากับ6หน่วย6เมตรต่อวินาที ฐาน นะครับก็คือตรงนี้12ไปถึง14ก็จะเป็น2วินาทีขอโทษตรงนี้ก็ใส่ก่อน2วินาที ยังไม่หมดอีกยังเหลือพื้นที่ตรงนี้นิดนึง ก็บวกนะหรือนักเรียนบอกจะบอกว่าเป็นลบก็สุดแล้วแต่ครับ ก็บวกด้วยพื้นที่แต่พื้นที่ตรงนั้นมันติดลบ นะครับ ก็ตรงนี้มาดูนะเศษ1ส่วน2คูณผลคูณสูงคูณฐานสูงก็คือ6หน่วย ฐานก็คือ1หน่วยนะ14มาถึง15นะตรงเนี้ย ก็จะเป็น เศษ1ส่วน2พื้นที่ตรงนี้มันจะติดลบครับก็เลยใส่ลบไว้ข้างหน้า หรือนักเรียนจะไปเอาลบไปรวมกับเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ครับจบทีเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้สูงก็คือ6หน่วยนะเมื่อกี้6หน่วยหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที แล้วก็ฐานก็คือ1หน่วย นะ1หน่วยก็คือ1วินาที หาร ด้วยช่วงเวลาก็ช่วงเดิมครับ14วินาทีลบ2วินาที โอเคก็จะเป็นยาวๆหน่อยอย่างนี้แหละครับ ก็ เราตัวเลขนะมาคิดเลข ตรงนี้ มาคิดเลขนะครับ อันนี้นักเรียนก็ลองทำดูนะลองทำดูแล้วหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ทำไป นะแล้วก็ทำแล้วก็มาตรวจสอบต่อว่า มันตรงกันไหมนะ ถ้าตรงกันก็โอเคนะ ตรงนี้ก็เอา2หารซะก่อนก็เหลือ5บวก2ได้7นะ7หน่วยเป็นเมตรนะครับหน่วยเป็นเมตร เพราะว่าเมตรต่อวินาทีบวกเมตรต่อบวกกับเมตรต่อวินาทีตรงนี้ก็มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีหารด้วยตรงคูณด้วยตรงนี้ ก็หน่วยวินาทีก็หายไป7เมตร เทอมนี้มั่งเทอมนี้ก็5คูณ1ก็ได้5เมตร หน่วยก็จะหารกันไปนะปกติ อันนี้ นี่หน่วยนี้หาร อันนี้เอา2ไปหาร ก็เหลือ2ตรงนี้ก็5บวก2ได้7 7คูณ2เป็น14บวกด้วย14เมตร ข้างล่างตรงนี้ครับข้างล่างตรงนี้เลยเทอมนี้นะ2กับ2หารกันเหลือ1 1คูณ1ก็ได้1ก็บวก1หน่วยก็เป็นเมตร อันนี้ก็ถ้าเป็นอันนี้ก็ชัด ตรงนี้พื้นที่เป็นลบ ลบก็เอา2ไปหารก็เหลือ4เมตร ตรงนี้เอา2ไปหารนะ2นี้ไปหาร2นี้ก็จะเหลือ10เมตร ตรงนี้ครับ ก็2ไปหาร6ก็เหลือ3นะครับลบ3เมตรอันนี้สังเกตนะบวกด้วยจำนวนที่ติดลบตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ ทีนี้เราก็ดึงนะทำไอ้ข้างล่างนะการบวกลบเศษส่วน1เทอม2เทอม3เทอมนะก็ทำให้ข้างล่างมันเท่ากันแล้วจับบวกกันเอาแต่พวกเศษนะข้างบนมาบวกกันซึ่งข้างล่างมันเท่ากันอยู่แล้วครับตรงนี้มันนะทุกเทอมนะ14ลบ2 14ลบ2 14ลบ2หมดก็รวมเป็น14วินาทีลบ2วินาที ก็คิดเลขนะครับ เอาคิดเลขตรงนี้ก็เอา17บวก5เป็น12บวก14นะ12บวก14 17บวก5เป็น12แล้วก็บวกด้วย14ก็จะกลายเป็น26 26เป็น27นะครับเป็น27ตรงนี้ หักออกซะ10ก็จะเหลือ17โอเคแล้วก็หักออกอีก4หักออกอีก3หักออกอีก7ก็เหลือ10นะตรงนี้ก็ได้เป็น10นะ10เมตร หารด้วย12วินาทีก็เท่ากับ5ส่วน6เมตรต่อวินาทีนะครับก็ขอเช็คอีกทีนึงครับ แป๊บหนึ่งนะขอเช็คตัวเลขนะด้วยเครื่องคิดเลขอีกสักทีหนึ่ง นะ ขอเช็คตัวเลขมองเห็นไหมเอ่ยน่าจะไม่เห็นเนาะ โอเคไม่เป็นไร14บวก1ลบ4ลบ10ลบ3อันนี้อยากให้นักเรียน คิดเลขนะเลขง่ายๆเนี่ยอย่าไปใช้เครื่องคิดเลข ก็คือถ้านักเรียนใช้เครื่องคิดเลข ความสามารถในการคิดเลขของนักเรียนก็จะลดลงนะก็จะคิดเลขช้าลง อันนี้ก็ได้คำตอบนะครับความเร็วเฉลี่ยในช่วงวินาทีที่2ถึง14อันนี้ต้องไม่ลืมนะครับต้องไม่ลืมโจทย์ว่าสิ่งที่เราหาอยู่คืออะไรนะ ความเร็วเฉลี่ยนะความเร็วเฉลี่ย ช่วง2ถึง อ๋อ ครูพลาดแล้วเนี่ย ครูพลาดไปเลยครับอันนี้ต้องขออภัยอย่างแรงนะครับ2ถึง14แค่นี้ครับแค่นี้แค่นี้ อันนี้เราคิดเกินไป1เทอมนะครับ เราคิดเกินไป1เทอมก็คือเทอมข้างล่างนี้เลยนะเทอมนี้ผิดเลยครับ เนี่ยผิดเลย เห็นไหมเทอมนี้นะครับเทอมนี้ไม่มีเทอมนี้ไม่มีนะ เทอมนี้ก็คือพื้นที่ที่เกิดจากที่มันเกินไป นะตรงนี้ก็ขออภัยครับ ตรงนี้ก็ ก็ผิดนะครับตรงนี้ก็จะผิดนะเทอมนี้ก็จะไม่มี นะครับเทอมนี้ก็จะไม่มี งั้นตรงนี้ก็ต้องบวกอีก3นะฮะต้องบวกอีก10ต้องบวก3ก็จะเป็น13 13ส่วน12นะอันนี้ก็โอเคก็ขออภัย นะทำ ก็เป็น13เมตรหารด้วย12วินาทีก็ ขี้เกียจคิดเลขก็ตอบไปอย่างนี้เลยครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ขอกดเครื่องคิดเลขก็ได้ออกมาประมาณ10 1.08 นะก็เท่ากับ 1.08 เมตรต่อวินาที โดยปกติครูก็จะส่วนใหญ่ถ้าเป็นครูก็จะตอบเป็นเศษส่วนเพราะว่าไม่ค่อยมานั่งคิดเลขตรงนี้ต่อ คราวนี้ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้ก็พอเรามาทวนโจทย์มันก็ถึงได้รู้ว่าตัวเองเผลอไปนะผิดไป ก็มาดูอีก ตัวอย่างหนึ่งครับขอโทษข้ออย่างเดิมนี่แหละนะมาดูอีกข้อหนึ่งข้อย่อยเขา ให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยช่วง2ถึง14นะก็คือตั้งแต่นี้2 14นะอุตส่าห์ไปขีดเส้นกั้นไว้แล้วนะเมื่อกี้ยังผิดพลาดได้อีก ในช่วง2ถึง14เนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาเดิมนะครับที่เราหา ความเร็วเฉลี่ยเนี่ย งั้นเราก็จะเอาข้อมูลมาใช้ได้เลยนะเราจะเอาข้อมูลมาใช้เลยเพื่อความรวดเร็ว ข้อ B นะครับ ข้อ B อัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ยช่วง t เท่ากับ2ถึง14วินาที ก็เท่ากับนะครับอัตราเร็วเฉลี่ย อันนี้เป็นข้อสังเกตว่าปกติครูก็จะไม่ใช้สัญลักษณ์เนาะตัวนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ย ก็เท่ากับ ขนาดของพื้นที่ใต้กราฟเนาะขนาด ของพื้นที่ใต้กราฟ กราฟตัวนี้เลยกราฟ VT หารด้วยช่วงเวลา โอเคดังนั้น ขนาดก็คือ อันไหนที่เป็นลบเนี่ยเราก็คิดจะเป็นบวกให้หมดนะครับเพราะในช่วงเวลาที่เราใช้เนี่ยช่วงเวลาเท่ากันก็คือ14นะ14 12 2วินาทีจนถึง14วินาทีก็เป็น14ลบ2นะครับ อันนี้ก็ถ้าใส่วงเล็บอย่างนี้ให้ชัดไปเลยว่า อันนี้เป็นเวลาที่เป็นตัวเลขที่เป็นค่าอันนี้เป็นเวลาที่อยู่บนแกนนะเป็นเวลาที่อยู่บนนาฬิกาจับเวลา ลบกันแล้วถึงจะเป็นช่วงเวลา นักเรียนอย่าสับสนนะครับทีที่เป็นช่วงเวลา กับทีที่เป็นเวลา บนนาฬิกาจับเวลาเนี่ย ตรงนี้ก็ใส่เลย7เมตร นะครับ7เมตรบวกลอกมาเลยครับบวก5เมตรลอกมาเพราะเป็นเวลาช่วงเวลาเดียวกัน บวก14เมตร บวก1เมตร แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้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  การกระจัดเป็นลบเพราะอยู่เป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นลบแต่พอไปคิดระยะทางตรงนี้ต้องกลายเป็นบวก ก็บวก4เมตร บวกอีก10เมตร แล้วก็จับเลขมาบวกกันคราวนี้ ข้างล่างก็ข้างล่างง่ายนะ12วินาที ตรงนี้14กับ14เป็น28 29เนาะ29 34 34บวกอีก7เป็น41 41เมตร โอเคก็ น่าจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วเนาะ4บวกอ้อนี่เอา3หารลงนะครับเอา4บวก1ได้6เอา3หารลง นะ41เอา ส่วน12ก็จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ อ๋อขออภัยมัน4บวก1ได้5อันนี้3หารไม่ลงเนาะกูก็ งงอะไรเนี่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ตอบไปอย่างนี้เลยนะครับตอบไปอย่างนี้เลย ก็ตอบเป็น ถ้าจะทำเป็น ทศนิยมก็จะเป็น 3.42 นะครับ 3.416 เนี่ยก็เป็น 3.42 เมตรต่อวินาที ก็โอเคครับตรงนี้ ก็มาดูนะ อันนี้ก็ให้เห็นนะว่าสำหรับตัวอย่างเนี้ยมันจะต่างจากตัวอย่างที่แล้วตรงนี้ว่าตัวอย่างที่แล้วเนี่ย โจทย์สั่งให้หาตั้งแต่วินาทีเริ่มต้นจนถึงวินาทีสุดท้ายของกราฟเลย ซึ่งไม่จำเป็นอันนี้ก็ขึ้นกับ สิ่งที่โจทย์สั่งนะครับ ขึ้นกับสิ่งที่โจทย์สั่งเพราะว่าโจทย์สั่งให้เราหาตรงไหนก็ต้องหาแค่นั้นนะไม่ต้องเผื่อไม่ต้องแถมนะครับ ตรงนี้ก็ ต่อไปให้หาความเร่งวินาทีที่3จน กับ วินาทีที่ 6.5 เป็น2คำตอบอยู่นะอยู่2คำถาม วินาทีที่3เจอเลข3หรือยังครับเจอแล้วเลข3ปุ๊บ เจอแล้วก็คือนี่เลยกราฟ ก็แสดงว่าก็หา ความชันกราฟของเส้นนี้เลยนะครับหาความชันกราฟของเส้นนี้ A ข้ออะไรเอ่ย ข้อ C นะ A ที่ T เท่ากับ3วินาที ก็หาได้จากความชันกราฟ VT นะครับ ก็ความชันกราฟเส้นนี้ นะปลายข้างนี้ก็จะเป็นเลข 5 ในหน่วยเมตรต่อวินาที ปลายข้างนี้นะครับ ปลายข้างนี้ก็จะเป็นเลข 2 ในหน่วยเมตรต่อวินาที มาดูแกนนอนมั่ง ปลายข้างนี้นะอย่าลืมว่าต้องเอาปลายด้านนี้ปลายด้านขวาเนี่ยตั้งลบด้วยปลายด้านซ้ายเสมอนะอันเพราะตรงนี้มันเกิดทีหลัง นะตรงนี้ก็เป็น 4 วินาที ตรงนี้ก็ 2 วินาที ก็เท่ากับ5ลบ2ก็เหลือ 3 เหลือ 3 ส่วน ตรงนี้4ลบ2ก็เหลือ 2 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ หรือเท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2อันนี้ก็จบไป1คำถาม นะครับแล้วก็จะมี อีกหนึ่งคำถามก็คือที่เวลา 6.5 นะครับ A ที่ T เท่ากับ 6.5 วินาที ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องหาความชันที่เลขอยู่ต้องโผล่อยู่บนกราฟเนี่ยอย่างเช่นเลข 6 หรือจุดตัดเนี่ยเลข 6 เลข 7 เนี่ยไม่จำเป็น 6.5 ก็คือตรงนี้นะ 6.5 ก็คือตรงนี้ก็ไล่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 ไปก็เจอกราฟตรงนี้ก็คือ ความเร่ง ความเร่งหาได้จากกราฟ VT ก็คือหาจากความชันกราฟเส้นนี้เลยครับเนี่ยหาความชันกราฟเส้นนี้เลย นะ ก็อันนี้ก็แทนลงไปนะเอาค่ามาแทนก็ไม่ยากเนาะวิธีการหาความชันกราฟ นะครับ ก็แทนเลยนะครับ ตรงนี้ ปลายข้างนี้นะครับปลายข้างนี้เกิดทีหลังนะเลข9เนี่ย นะวินาทีที่9นี่เกิดทีหลังวินาทีที่5นี่เกิดก่อน ดังนั้นการหาความชันกราฟก็คือเอาแนวตั้งหารด้วยแนวนอนนะครับนะบางคนก็ไปทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย นะก็จะมองเห็น ผลต่างของแกนตั้งกับผลต่างของแกนนอน นะปลายข้างนี้ ก็คือ2หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ลบกับปลายอีกด้านหนึ่งก็เป็นเลข5หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที หารด้วย ปลายข้างนี้คือเลข9หน่วยวินาทีปลายข้างนี้ก็คือนะปลายข้างนี้ หน่วยเป็น5วินาทีนะปลายของเส้นตรงเนี่ยอ้าว ตรงนี้ ก็จะได้ลบข้างบนก็3เมตรต่อวินาที3เมตรต่อวินาที หารด้วยตรงนี้4วินาทีก็ออกมาเป็น ลบนะ3ส่วน4ก็ 0.75 หน่วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หน่วยจะต้องออกมาสอดคล้องนะครับหน่วยจะต้องออกมาสอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์ถาม นะก็คือ โจทย์ถามหา ความเร่งงั้นหน่วยก็ต้องเป็นหน่วยของความเร่งที่ได้ออกมาเนี่ย มาดู คำถาม สุดท้ายแล้วกันนะครับคำถามสุดท้ายเขาบอกว่าให้หาความเร่งเฉลี่ยช่วงวินาทีที่ 2 จนถึงวินาทีที่ 14 นะครับ หาความเร่งเฉลี่ยช่วงวินาทีที่ 2 จนถึงวินาทีที่ 14 เนี่ยก็มาดูวินาทีที่ 2 อยู่ตรงนี้ วินาทีที่ 14 อยู่ตรงนี้ ก็นิยามนะครับนิยาม ความเร่งเฉลี่ยนะครับ ความเร่งข้อสุดท้ายนะคือข้อ D ความเร่งเฉลี่ย average acceleration ก็ความเร่งเฉลี่ยก็หาจากนิยามเลยความเร็วสุดท้ายตั้งลบด้วยความเร็วเริ่มต้น หารด้วยเวลาสุดท้าย final time ลบด้วย initial time ตรงนี้โจทย์ให้มา วินาทีที่ 2 จนถึงวินาทีที่ 14 ดังนั้นก็เป็นวินาทีที่ 14 ตั้ง นะลบด้วย 2มาดู 14 นะครับ 14 นี่ก่อน 14 เลยความเร็วเท่ากับลบ 6 เมตรต่อวินาที ลบตามนิยามตัวนี้ครับตามนิยามตัวนี้ vi เริ่มต้นวินาที 2 ก็คือตรงนี้ 2 ในหน่วยเมตรต่อวินาที ก็คิดเลขครับลบ 6 กับลบ 2 เป็นลบ 8 เมตรต่อวินาทีหารด้วย 12 วินาทีเท่ากับลบ 2 ส่วน 3 หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะหรือว่าเท่ากับลบ 0.67 เนาะบางคนไม่ค่อยสบายใจที่เป็นเลข เศษส่วนก็โอเคก็เป็นทศนิยมอันนี้มันก็ง่ายๆนะครับ ก็ได้คำตอบออกมา ก็ลองทำตามนะครับลองทำตามนะ หยุดวิดีโอไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มกลับไปดูใหม่หยุดวิดีโอไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วก็ทำตามนะครับ ก็ สำหรับ ตัวอย่างนี้นะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็ขอจบการบรรยายไว้ เท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ